เอ๊ะดูต้นข้าว ต้นข้าวงามๆ เขียวชอุ่ม ลมสวยลอยลมนะฮะลมสวยดีนะ โอ้โหมีกลิ่นข้าวนะฮะมีกลิ่นข้าวกินหญ้า หอมจ้ะ นะฮะหอมกลิ่นกล้าจังเลย งามฮะต้นงามฟ้อเลยนะฮะ หอมกลิ่นกล้านะฮะกลิ่นกล้าข้าวเนาะนะฮะ นี่คือนาข้าวทั้งนั้นเลยนะนาข้าว หอมนะเนี่ยนะฮะ หอมกลิ่นกล้าจัง งามฟ้อนะครับงามต้นงามครับ วิวสวยงาม ต้นเขางามมากเลยนะฮะต้นเขาอวบแล้วมีกลิ่นหอมมากเลยอะนะหอมกลิ่นกล้านะฮะกล้าข้าวอะเนาะนะฮะ